7 นะครับ ระหว่างวันที่ 19 กันยาถึง 4 ตุลา
บอลแห่งประเทศไทย คุณ รองศาสตราจารย์สุนทรแมนสงวนจากสมาคมซอฟต์บอลสมัครเล่นแห่งประเทศไทย ไปทั้งหมด 27 ชนิดกีฬานะครับ ในขณะที่ทัพนักกีฬาไทยก็ส่งเข้าร่วมการแข่งขันทั้งหมด 36 ชนิดกีฬา
เป็นเจ้าเก่าครับอารันหอมละลื่น แล้วก็มีผู้จัดรุ่น RS1 ก็เป็นสิริพรแก้วดวงงามคือน้องดาวคนของเรา แล้วก็รุ่นสุดท้ายเป็นรุ่นให้ตอบว่า ได้กี่เหรียญทองเนี่ยผม ในนามของสมาคมวินเซิร์ฟผม ก็ไม่กล้าตอบนะครับ
ลงทะเลให้มากที่สุดเพื่อให้ได้คำว่า สภาวะแวดล้อมให้เหมาะสมกับเรามากที่สุดนะครับ ประเภท Hobie นะครับ ถ้าไม่เกิดอุบัติเหตุหรืออะไร ผมคิดว่าประเภทนี้เราได้เหรียญทองอย่างแน่นอน นะครับ ในส่วนนี้นะครับได้เหรียญเงินนะครับ
ธนาคำวงคนเดียวเท่านั้นที่เป็นทีมชาติเก่านะครับ แล้วก็เราเก็บตัวกันมาตั้งแต่เดือนพฤษภานะครับ แล้วก็ก่อนหน้านั้นเนี่ยก็มีแข่งชิงแชมป์โลกนะทีมนี้ก็ไปกัน แล้วก็ หญิงคู่นะครับ ส่วนประเภทเดี่ยวเนี่ยก็จะยากนิดหนึ่งนะเพราะว่าต้องยอมรับนะครับว่าในเอเชียเนี่ยเป็น ประเทศที่เป็นเจ้าโลกเลยนะครับ ก็คือจีนญี่ปุ่นเกาหลีนะเกาหลีนี่มีเกาหลีเหนือเกาหลีใต้ นะฮ่องกง ไต้หวันก็เป็นทีมที่อยู่1 ใน 10ของโลกทั้งนั้นเลยนะครับ
หวังว่าถ้าเจอฟิลิปปินส์ก็คงจะพยายามอย่างเต็มที่เกมครั้งนี้ นะฮะ ผมใช้ตัวชุดเดิมที่เป็น รองแชมป์ในกีฬาซีเกมครั้งที่ผ่านมา
แรกเราขอเชิญท่านจักรสุวรรณแล้วกันครับวอลเลย์บอลครับ ตอนนี้มีความพร้อมยังไงครับ
นักกีฬาเองนะครับที่อยากจะ สร้างประวัติศาสตร์หรือว่าสร้างผลงานให้กับกีฬาเอเชียนเกมขึ้นมาสักครั้งหนึ่งประสงค์ที่ทางสมาคมทางผู้ฝึกสอนแล้วก็ทางนักกีฬาได้คุยกันปรึกษาหารือกันครับว่าจะเอาอย่างไรผลลัพธ์ที่ออกมาเลยเป็น ว่าเราจะเอานักกีฬาที่ดีที่สุดนะครับเข้าร่วมการแข่งขันกีฬาการแข่งขันอย่างต่อเนื่อง ตั้งแต่ AVC ครับและก็เลยไปถึงที่ประเทศอิตาลี
จะเป็นน้องครีม บุษรันนะฮะ ซึ่ง ได้เจ็บ กล้ามเนื้อโคนขาด้านหลังนะครับ ซึ่งตอนในช่วงยูทโอลิมปิก นะฮะซึ่ง น้องครีมไปได้เหรียญทองแดงมา
ความหวังหวังไว้สักเท่าไหร่ครับพี่พล
ในขณะที่ไทยลีกเนี่ยขณะนี้เนี่ยก็ถือว่าย่างเข้าไปปีที่เรียกว่า เป็นปีที่กำลังได้รับความนิยมนะครับลีกไทยได้รับการพัฒนาผู้เล่นได้เล่นกับคนต่างชาตินะครับ ซึ่งใน3ทีม มีประเทศปากีสถานของเขานะมีแค่3ทีม ในของเราเนี่ยมีทั้งหมด4ทีม เราต้องเล่น3ครั้งเขาเล่นแข่ง2ครั้งนะครับ ถ้า certificate ของคุณว่าคุณเป็นแชมป์ซีเกมหรือยัง คุณเป็นแชมป์เอเชียนคัพหรือยัง ถ้าประเมินแล้วก็ 14 เหรียญทอง ส่วนจะทำได้ตามเป้าหรือไม่ก็เดี๋ยวอีกไม่กี่สิ้นเดือนนี้ก็รู้แล้วครับ ครับขอบคุณครับ
อีกครั้งนะครับ ครับระหว่าง